มันมุดแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ภูก็อยู่ที่สวนสัตว์แมลงสยามครับ ภูจะมาซื้อกว่างแคมตัวก่อนครับ เพราะว่าภูเคยซื้อแล้วแล้วมันตายครับ ภูก็เลยจะมาซื้อกว่างคาบุโตะใหม่ครับ และระหว่างที่เรารอ เราก็จะเดินเล่นเลย ไปดูสัตว์ ใช่ไหม
ไม่ใช่ลูก
อ๋อเราไม่ไปครับ
มันมันค่ำแล้วครับ เราไม่ไปแล้ว ก็เดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนว่า
ใช่
ขอซื้อด้วงกว่าง
ใช่
ไปเลย ถามพี่เขาเนาะ ซื้อด้วงกว่างหน่อยครับ
ครับป้า วงกวางกับเจ้าตอนนี้มีแค่หนอนนะเจ้า
ครับ เออนานนะครับ
หนอนหนึ่งตัวนะเจ้า
เอ่อเป็นของ
แล้วซื้อสองร้อยห้าสิบไปไหมก็ค่ะ
อ่ะ แม่นครับตายครับ
เออเอาไปเส้นไหมเอาหลอกมันก็เจ้า
ครับ
ได้ค่ะจะไปบอกไอ้เป็น
มันมันมีพันธุ์อื่นก็ครับ มีมั้ยก็
เออมีเจ้ากับเดียวนะคะ
แล้วซื้อไปแล้วไปแอลปิ้งมาสามวันมันขึ้นมาตายตรงบน
มันฮอนข้าวไว้ตรงนอกบ้านของเจ้า
ไว้ในบ้านครับเย็นนะ
เอาหรือว่าด้วงอีคีมา
ก็เย็นละ มันน่านะมันขึ้นมาผมว่าโอ้ปิ๊กมาตายไปละ
ตัวนี้จะมีเป็นกวางโจรค่ะ เอาเป็นแบบไหนดีค่ะงวดที่แล้วเอา
ผมเอากวางคาบูโตะก็
อ๋อ
กวางไหนวะ
ถ้าง่ายๆตัวนี้ก็จะแนะนำกวางโจรค่ะ
มูนี่มูนี่ผมมีแล้วครับมูนี่มีแล้ว
เพราะว่ามันเป็นหนอนตัวนี้หนอนน้อยอยู่นะคะ
ครับมูนี่ผมก็ได้กวาง หน่อกวางคาบูโตะมันเหมือน
มันบ่มีค่ะตัวนี้
หมด
เอาหมดอะ
ถ้าเป็นคาบูโตะบ่มีเจ้า
อันไงครับ
เจ้า
อ๋อ
ตัวนี้จะมีเป็นเนี่ยค่ะ
เขามีเป็นแบบนี้อะ
เจ้า
<coughs> เพราะรอบก่อนมาเอาหนอนคาบูโตะไป
เจ้าตัวนั้นพอดีรอบท่านมันหมดไปแล้วค่ะ
ห้าหมื่น
กวางญี่ปุ่น
ภูครับภูมานี่ลงมาดูนี่ก่อน จะเอาตัวอะไร
ตัวนี้จะเป็นหนอน ต้องลุ้นแหมกำนะคะ ว่าจะได้ตัวผู้หรือว่าตัวแม่นะคะ อันนี้หนอนน้อยอยู่นะเจ้า
ตัวนี้มันเขา ผมไม่เคยไม่เคยเห็นนะ หนอนกว่างชนอินโดอันนี้เหมือนหนอนมะนาวอะครับ
อย่ามา
อันนี้จะคล้ายๆกวางโจรไทยค่ะ แต่หมดแล้วนะคะสองตัวนี้หมดแล้วค่ะ
ดูแล้ว
เจ้า
ตัวนี้แหละครับ
กับตายน่ะ
อันนี้ยังมีอยู่ค่ะ
ช้างเอ็กเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะ
ทรงมันจะเหมือนเดี๋ยวนะคะ
นางเอกก็สองเรียน
หนอนคอมโตมันมีเลยลูก ไม่มีแล้วอ่ะ ยังไงดีมันมีตัวนี้ นี่มัน เดี๋ยวดูแบบก่อนเนาะว่าแบบไหนเนาะ น่าสนใจหรือเปล่าเพราะกว่างพวกนี้มีหมดแล้วร่วงไทยเนาะเรามีหมดแล้ว พ่อเดินไป นี่เนี่ยเขามีหนอน
เนี่ยค่ะ ทรงมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้เป็นแบบนี้หรอก
นะคะ
อันไหนตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้มัน
อันนี้ตัวปูเจ้า แต่อันที่จะได้ไปนี่ยังแบบ
ยังไม่งู
เพศเจ้า ต้องสุ่มเอาค่ะ
โอ้
เจ้า อันนี้ลูกออกมา
ไงดีลูก
อืมก็มันคือหนอนนี่คือหนอน
หืม
อันนี้คือหนอนอะไรครับ
อ่า อันนี้จะเป็นแมลงทับสุก
แมลงครับ
อ๋อนี่ครับ
หืม
เหมือนด้วงดอกไม้ค่ะ
เอาตัวนี้เหรอหนูว่าไงดี
ตัวนี้
มันไม่ใช่คำโตนะ
อันนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เมื่อกี้เป็นหนอนดอกไม้
เนี่ยค่ะ
แต่เราอยากได้คำโต
นี่คืออะไร
คาบุโตะตอนนี้หมดเลย
มันจะมีมีมีเหรอครับ
อันนี้มาแน่ใจค่ะ ต้องรอเพาะอะค่ะ
ครับ
เจ้า
งั้นยังไม่เอามัน
หรือว่ารอรออีกสักพักหนึ่งถ้ามัน
รอมาดูอีกรอบหนึ่ง
ค่ะเผื่อมันจะมีไหมคะ
เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมมาดูอีกรอบแล้วกัน
ค่ะได้
ไม่อีกสักเดือน
เจ้าสักเดือนสองเดือน
ครับผมครับขอบคุณครับว่าวันนี้ไม่มีไปลูกภูกลับลูกไม่มีละไปตัวมีแล้วซื้อแล้วเนี่ยไปวันนี้ภูไม่ได้อะไร
ใช่ครับ
บอกเพื่อนๆด้วยบอกเพื่อนๆด้วยตกลงว่าไงเอาช้างด้วงอะไรนะ
เอาด้วงอะไรนะช้างอะไรนะ
ไปถามพี่เขาก่อนไปเข้าไปเข้าไปเลยเอา
เจ้าเอา
เอา
เจ้า
เอาตะกี้นะครับเอ๋เหรอ
ตามโดยนะคะ
อ่าครับ
แอคทีฟแอคทีฟน้องร้อยไอ้เจ้าแอคทีฟเลี้ยงเมินเนอะ
ไอเสียเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสามปีนะเจ้าของเหมือนกว่างโจรเนอะน้องบอกไว้ก่อนเนอะ
โอ้ สามปี สามปี
แอคเทียนี่คือกว่างโจรเป็นเป็นด้วงที่วงจรชีวิตนานที่สุดคือหนอนเนี่ยประมาณสองปีกึ่งถึงสามปีนะคะแต่ด้วงของมันเนี่ยคือออกมาเนี่ยประมาณสามถึงหกเดือนเต่ากับกวางทั่วไปเลยเหมือนเหมือนด้วงคีมนะคะ
ครับ โอเค
ลองก็หรือว่าจะลองที่มีแหมข้อเลือกเนื่องที่มีหนอนกว้างอ่าหนอนไม่ใช่หนอนกว่างเป็นเป็นหนอนหนอนหนอนด้วงคีมตัวนี้จะกินเชื้อเห็ด
ลองดู
จะเป็นด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือ
ครับ
ถ้าเป็นเซตเนาะมันจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเหมือนกันปีมีหนอนเฮ้อปีแต่หนอนตัวเนี้ยมันจะไม่ได้กินแมสแบบเก่าละมันจะกินเป็นเชื้อเห็ดปีมีกระปุกขึ้นหนึ่งกระปุกเป็นกระปุกเชื้อเห็ดอยู่ได้ประมาณสองถึงสามเดือนคือไปดู
ไม่เป็นไรหรอก
อาจจะเปลี่ยน น้องอาจจะเป็นมาสักสองสามกระปุกในการเลี้ยงของมันจนว่าความไม่เป็นตัวเต็มวัยเพราะมันจะกินแค่ไอ้เชื้อเห็ดไปได้
เอาอะไรดี
อยากลองเปลี่ยนสายพ่อก็
วงจร
จ้าดูวงจรของมัน แต่ถ้าเอสเตียนเนี่ยปีพี่อู้ซื่อพี่บอกใครแนะนำพวกมันเมิน กะกวางจนน้องยังหั่นเลยบอ
อะไรดี
ถ้าเขาเลี้ยงได้สองปีแล้วปีปลายเออมันขึ้นมาตายแหมอยากมันเศร้านะแต่ถ้ามันเป็นกวางอยากหมอกวงจรชีวิตกว่าถึงปีหมอกแปดเก้าเดือนอยากอ่ะมันน่าเลี้ยงอยู่เนาะถ้าเราเลี้ยงอันนี้รอดปุ๊บแอคทีฟต่อไปเขาได้ละ หรือว่าจะเอากวางจนแบบเก่าแล้วก็บอกว่ามันเป็นตัวเต็มวัย
ตอนนี้น้องพ่อกวางชนเนี่ยเกือบเช้าแล้วครับ
เกือบซาวแล้วเนาะหรือว่าจะลองเปลี่ยนไปกวางนี่ด้วงกีม
ครับ เอาแบบนี้ไหม
แต่ด้วงกีมนี่คู่คู่มือปี้เขามีฮื้อนะค่ะน้องสามารถไปพอใน YouTube หรือ Google ได้เนาะแต่ปี้จะมีอาหารมีหนอน
เออ
แล้วก็มีเห็ดให้เลยมีเจอเห็ดเป็นเหมือนกับให้มันอยู่ได้เลยค่ะ
อ่าครับผมเอาแบบนี้ก็ได้ลงนะ
ลองที่พ่อ ไหนขอครับ
ลองดูลองดู
นอเหมือนกัน
ก็ได้หนอนมันเป็นประมาณระยะสองแล้วนะฮะเดี๋ยวผมกลับไปก็จริงๆก็ย้ายลง
เจ้าไปเอามัน
อันนี้
ย้ายลงอันนี้ได้เลยย้ายลงเชื้อได้เลย
อันนี้ต้องทำรูไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมค่อยไปขุด ขุดรูเล็กๆนิดนึงแล้วกันนะแล้วค่อยเอาตัวหนอนใส่เข้าไปเดี๋ยวตอนถึงบ้านนะโอเคฝากก่อน โอเค
รอพ่อ
ครับ
อะไรครับถามพี่เขาได้เลยมีคำถามไหมครับ
พี่คะวิธีเลี้ยงเลี้ยงยังไงเหรอ
ก็นั่นแหละแบบเมื่อกี้เอาไปใส่เอาหนอนเอาไปใส่กระปุกเชื้อ แค่นั้นแล้วก็ถ้ามันกินเริ่มจะหมดอ่ะสีขาวๆรอบๆมันใกล้จะหมดนะก็ค่อยมาซื้อกระปุกเพิ่มไป ค่อยมาเปลี่ยนไปน่าจะใช้ประมาณอีกสักสองกระปุกน่าจะน่าจะครบละ
ครับ
น่าจะออกมาเป็นตัว อ่ารอพี่เขาไปเตรียมกระปุกให้แป๊บหนึ่งอ่า
อืม อืม อืมไปมาแล้วนี่ไง
คืออะไร
ด้วงกว่าง ด้วงกว่างครีมฟันเลื่อยเหนือทุกคนครับตอนนี้ภูก็ได้ หนอนด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือแล้วครับจากสวนสัตว์แมลงสยามครับนี่ ส่วนอาหารของมันก็จะเป็นแบบเชื้อของเห็ดครับก็จะมีเป็นทั้งกระปุกเขาก็จะ ก็จะ ใช้ในก็จะใช้ถึงสามเดือนเลยครับแล้วก็จะค่อยเปลี่ยนเอาครับ
แต่เราก็ต้องหมั่นสังเกตใช่ไหมลูกว่ามันใกล้หมดหรือเปล่า
ใช่ครับว่ามันใกล้หมดหรือเปล่าถ้าเกิดสีขาวรอบๆมันหมดแล้วก็คือต้องเปลี่ยน
เอาออกโชว์ได้ไหม
นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เปิดยากมาก เปิดไม่ได้ เปิดผิดด้านหรือเปล่า
พ่อเปิดไหม
ก็เปิด เป็นแบบนี้
อ่าเป็นเชื้อเห็ดนะครับ เห็นปะ
ใช่ มันเหมือนเห็ดมันจะงอกขึ้นมา
โอเค นะครับ เห็นไม่รู้ไหมลูก มันจะรูนิดนิดเดียวอ่ะ
ใช่รูเล็กนิดเดียว
แสดงว่ามันตัวเล็กนิดเดียว
แต่พี่เขาบอกว่า แอล สอง แล้วปูเห็นมันตัวเล็กอยู่เลย
อ๋อ โอเค
มันอยู่ในนี้แต่เรามองไม่เห็นมัน
ไป
แต่เราก็จะเปรียบเทียบกับหนอนด้วงกว่างชนของที่ภูเลี้ยงครับ เนี่ยอยู่ในกล่องนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูก่อน แล้วก็ลองเปรียบเทียบ แต่เราเอาอันนี้นี้ไปก่อน เราแกะอันนี้เลยนะ
ไหนลูก เบาๆโอ้นั่นไง
นี่ไง
อันนี้เราต้องมาลุ้นอีกทีใช่ไหม
ใช่ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นี่ ตัวเล็กนิดเดียว
อ่าเร็วๆลูก
เราส่งแล้วแล้วก็เราจะมาลองแกะดู อันนี้กัน เปรียบเทียบ ที่ภูเลี้ยงตัวใหญ่มาก
โอ้โหออกมาแล้ว โอ้โห โอ้ขี้มันเยอะไหมลูก
เยอะ เราต้องมาสังเกตว่าขี้มันเยอะไหม เนี่ย แอล สอง พ่อเหมือน แอล สาม เลย แต่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า นี่ ดู
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
อันนี้แอลอะไรนะลูก
แอล สอง คุณพ่อบอกว่าถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดให้อาหารมันดีๆ ถ้าเกิด แอล สอง มันตัวใหญ่บางทีขนมันเยอะอาจจะเป็นด้วงกว่างชน
ใช่
กว่างโซ้ง อาจจะเป็นกว่างโซ้งก็ได้
แล้วเทียบกับไอตัว ลูกครีมดิ
ตัวนี้ <laughs>
โอ้
ต่างกันมาก
คนละไซส์เลย โอเค โอเคครับผม
ดินไม่เหมือนกันด้วย
อ่า ใช่แต่
อันนี้เขาผสมไม้เอง
ใช่แต่ว่าด้วงคีมจะไปอยู่ใน
ด้วงคีมจะเลี้ยงง่าย
กลับไปเชื้อเห็ดละ
ใช่ จะกลับไปเชื้อเห็ดเราต้องเจาะรูก่อน
ครับ มันเจาะอยู่แล้วแหละอ่า
ต้องเปิดฝา
ไม่ต้อง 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 ไม่ต้อง
แล้วมันหายใจยังไง
เออถูกถูกต้องละ เปิดฝาแล้วเอาตัว ตัวด้วงเนี่ย เข้าไปใส่ข้างใน เอามาใกล้ๆ อ่ะ ให้พ่อดูให้
เปิดให้หน่อย
หยิบปล่อยได้เลย
อี ที่
อืม พอเราปล่อยเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ต้องเอาดินใส่นะลูก มันจะกินเห็ดเป็นอาหารเนาะ
มันมันมีดินใส่ให้อยู่แล้ว
ใช่ มันจะกินเชื้อเห็ดเป็นอาหารนะครับ หนึ่งกระปุก
ใช่
อ่าเขาบอกว่า
หนึ่งหนึ่งกระปุกใช้ถึงสามเดือน
สองถึงสามเดือนลูก
ใช่
ก็ต้องมัน มันสังเกตใช่ไหมครับ
มันดู สังเกต
อ่า เดี๋ยวมันจะกินค่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ถ้า
นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันกินไหม
ใช่ ว่ามันกำลังจะกินนะ
อืม เห็นไหมเห็นมันกินไหม
เห็นอยู่
อืม เราต้องปิดมาละ
โอเค
เออ อันนี้เราต้องเจาะรูให้มันด้วยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมุดเข้าไป
มันมุดแล้ว หมุนไหม
ไม่ต้องลูก อ่า พอละ พอละ
โอเค ขนาดแตกต่างกัน เดี๋ยวให้ดู
อ้าว มัน มันกลับเข้าไปละ ไป เอากลับเข้าไปได้ลูก
นี่
ต้องเปลี่ยนดินไหม ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ปะ
มันไม่ต้องเปลี่ยนแต่เราต้องดูว่าขี้มันเยอะไหม ขี้เยอะเหมือนกัน
เยอะใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนอีกที
ใช่แต่เราตักใส่เหมือนเดิมก่อน
อ่ะ อันนี้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ครับ
โอเค เอาใส่เลยลูก น้องมาละ อยากมีส่วนร่วม
ใส่
อ้าว โอ้ เดี๋ยวตกลูก เดี๋ยวมันจะไม่พอ ไป เอาเลย โอเค ใช้ได้ละ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนมัน เดี๋ยวตอน ตอนที่เราหยุดก่อน
โอเค ค่อยเปลี่ยนมัน จริง โอเค เดี๋ยวเราให้มันมุดดินก่อน ตัวใหญ่มาก
ครับ
ผู้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามด้วยนะคะว่าภูจะเลี้ยงหนอนด้วงคีมจนมันโตได้ไหมครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เก็บ